สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาอยู่ที่หมู่บ้านเกล้าลฎาบุรีรัมย์ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หลังนี้บ้านขายอย่างเดียวนะคะ จะอยู่บริเวณหลังหัวมุมเลยนะคะ เนื้อที่เยอะที่สุดเลยค่ะ เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ เป็นบ้านลักษณะสองชั้นนะคะ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ ตกแต่งพร้อมอยู่ไว้แล้วทั้งหมดนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้สองคันนะคะ แต่จอดนอกบ้านได้แบบถ้าใครมาหาอะไรเงี้ยค่ะ เยอะเลยเพราะว่าเป็นหลังสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาชมบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะคะ หลังนี้ทำต่อเติมเอาไว้สวยมากๆค่ะ ตรงนี้เป็นต้นองุ่นนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยชอบปลูกต้นไม้มาก ด้านข้างเนี่ยเนื้อที่จะเหลือเยอะนะคะ ก็เลยจัดเป็นสวน เป็นต้นไม้มงคล ถ้าลูกค้าคนไหนรู้เรื่องต้นไม้ดีก็จะรู้ว่ามันสวยมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นทอเรสในสวนต่อเติมนะคะ เดี๋ยวแพรจะให้ดูเต็มๆ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ติดทุ่งนาแล้วแบบลมเย็นมาจากหลังบ้านน่ะ เมื่อกี้ตอนแพรยืนดูอ่ะ อ๋อ จะมีห้องน้ำด้านนอกตรงนี้อีกหนึ่งห้อง ตรงนี้จะเป็นห้องรับรองแขกนะคะ อย่างแบบมีปาร์ตี้หรือมีใครมาสังสรรค์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้เป็นห้องนอนก็ได้นะ <laughs> อันนี้จะเป็นส่วนต่อเติมของนอกบ้านนะคะ ในบ้านจะมีสี่ห้องนอนสามห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนต่อเติมจะมีห้องน้ำด้านนอกอีกหนึ่งห้องนะคะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นตามในคลิปนี้ทุกอย่างนะคะ ให้ไปทั้งหมดเลย ทำต่อเติมเอาไว้สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องทำเครื่องต้มน้ำร้อนนะคะ สำหรับควบคุมทั้งหมดของบ้านไม่ต้องมาติดเป็นตัวแยก เพราะว่าหลังนี้มีอ่างอาบน้ำด้วย เดี๋ยวพาพาขึ้นไปดูเทอเรสข้างบนค่ะ บรรยากาศแบบดีมาก เป็น feel แบบทุ่งนา เมื่อกี้ลูกค้าเล่าให้ฟังว่าแบบ แต่ก่อนเนี่ยก็คือแบบก่อนยังยังไม่ท้องนะคะ ก็คือมาโยคะตอนเช้าดูสิ อันนี้รอบๆอุ้ยลมเย็นมาก อันนี้เป็นเทอเรสด้านบนเห็นไหมคะว่าพัดลมก็ปลิว คือลมเย็นมากค่ะ ได้ยินเสียงลมไหมคะ อากาศดีๆอ่ะ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการหาบ้านในเมืองนะคะ แต่ว่ายังอยากได้ความสงบ ความเป็นส่วนตัว แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ เพราะหลังเนี้ย ข้อดีเลยก็คือแบบอยู่หลังมุมค่ะ เนื้อที่เยอะ ไม่ว่าจะเรื่องของการจอดรถ หรือพื้นที่ใช้สอยในบ้าน แล้วก็จริงๆอ่ะเขาตกแต่งไว้สวยมากเลยจริงๆ แพรชอบมากเลยตรงเนี้ย เพราะว่าส่วนตัวแพรเป็นคนชอบออกกำลังกายเนาะ แต่ว่าตั้งแต่มีลูกก็คือแบบ ไม่ได้มีเวลาตรงนั้นเลยอะ คิดว่าถ้าได้ออกกำลังกายข้างบนตรงเนี้ย ทุกเช้าก็น่าจะดี ไปค่ะ เดี๋ยวแพรพาเข้าไปดูในบ้านนะคะ ลมเย็นมาจากหลังบ้าน นี่ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะ ข้างล่างอะ ด้านหลังก็จะมีปั๊มน้ำ ถังสำรองน้ำ โซนซักล้าง ทำหลังคาไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร แล้วก็จะเป็นในส่วนของครัว ลงไปด้านหลังนั้นก็จะเป็นโซนซักล้าง อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ แล้วก็จะมีห้องนอนนะคะ อยู่ข้างล่างหนึ่งห้อง เฟอร์นิเจอร์ให้ตามในรูปทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้านล่าง แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้ ฝักบัวเป็น shower ทั้งหมดนะคะ มีที่เก็บ มุมนี้สวยๆ ไปค่ะ เดี๋ยวแพรพาขึ้นไปดูด้านบน บันไดที่จะขึ้นบ้านนี่คือก็ทำใหม่นะคะ กว้างมากค่ะ เวลาขนของขนอะไรเข้ามาเนี่ย ก็จะสะดวก เพราะว่าถ้าบ้านที่แบบทำบันไดเล็กๆอะ เวลาย้ายของขนของเข้ามามันก็จะแบบ หลังอื่นนะคะ กระเบื้องข้างบนนะคะ จะเป็น จะไม่ได้ปูลามิเนตนะคะ จะเป็น กระเบื้อง อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ที่จะมีห้องน้ำในตัว มีอ่างอาบน้ำด้วย แล้วก็ มีระเบียงนะคะ ออกไปด้านนอกได้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ อีกห้องหนึ่งที่อยู่ด้านบน แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนตรงกลาง ก็ใส่เฟอร์นิเจอร์ไปแล้ว ส่วนมากห้องนี้จะเป็นห้องที่เอาไว้รับแขก เวลามีคนมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แพลชอบห้องนอนนี้นะ ส่วนตัว เพราะว่าเห็นไหมคะ ลมปลิว คือลูกค้าเขาออกแบบโดยการที่แบบ คิดมาแล้วอะว่าเออจะอยู่เองอะก็เลยปกติตรงเนี้ยค่ะ จะไม่สามารถเปิดออกไปได้ แต่อันนี้ก็คือเขาทำให้เปิดได้แบบรอบทิศทางเลย หลังนี้นะคะ ราคาขายแบบตอนแรกก็คือ ราคาก็สูงมากเอาจริงๆ แต่ตอนนี้คือปรับลดราคาลง ราคาอยู่ที่ห้าล้านนะคะห้าแสนบาทห้าล้านห้าแสนบาทนะคะ เนื้อที่เจ็ดสิบตารางวา พร้อมของตกแต่งทุกอย่างในบ้านทั้งหมดเลย แล้วบ้านก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยค่ะ เพราะว่าลูกค้ามีธุรกิจแบบ หลายจังหวัดนะเนาะ ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่ แต่หลังนี้คือตั้งใจว่าทำไว้แล้วว่าต้องการจะอยู่อาศัยจริงๆ แต่ก็มีเหตุให้แบบ จะต้องย้ายก็เลยตัดสินใจขายนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ แพรวยินดีนะคะ ดูแลบริการนะคะ หรืออยากจะมาดูบ้านนะคะ สามารถติดต่อแพรวโดยตรงได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ Subscribe นะคะ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ จะได้เห็นเป็น See First นะคะ เวลาแพรวลงซื้อขายบ้านหรือว่าปล่อยบ้านให้เช่าอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เห็นเป็นคนแรกนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ